สวัสดีค่ะ เลค่ะ รับบทเป็นลิลลี่ค่ะ หลังจากที่อ่านรอบแรกรู้สึกตื่นเต้น เหมือนพอแบบพอเราได้บทมาแล้วแปลว่าแบบมันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบลงมือทำงานแล้วจริงๆสินะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเต้นมาก
มันมีปัจจัยหลายอย่างมาก
หนูเห็นด้วยกับวิสิตนะคะ ถ้าใครอยากแข่งก็สอบวัดกันไปเลยดีกว่า หนูว่าแฟร์ดี ตัวลิลลี่ character มันจะแบบว่าเป็นสาวที่แบบดู perfect ตลอดเวลา สวยรวยเรียนเก่ง เป็นลูกรักของคุณครู แล้วก็จะต้องพยายามทำตัวให้แบบว่าเป็นอันดับหนึ่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะเปลี่ยนแปลงและทิ้งทุกอย่างที่ดีไว้ข้างหลัง โรสไม่คิดบ้างเหรอ ว่ามันเสียเวลา
ที่ต้องคอยมาเริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันที่จะสิ้นสุด
ค่อนข้างต่างเยอะมาก ตัวลิลลี่อ่ะมันจะมีความแบบมีฟอร์มของมันจะแบบเก๊กการมองการเดินอะไรอย่างเงี้ย เช่นแบบลิลลี่เวลามองมองคนใช่ไหมคะ ก็จะมองแบบ แต่ถ้าหนูมองก็จะแบบมองอย่างเงี้ย อย่างนี้เลย ยากมากต้องเปลี่ยนบุคลิกใหม่หมดเลย รีบไปไหนอะ
ไปเอาของอะ
นี่ คิดจะทำอะไร
ทำอะไร
ถ้าคิดที่จะก่อเรื่อง เราไม่ปล่อยไว้แน่ ปรึกษาพี่ป้องก่อนค่ะ เพราะว่าเครียดมากพออ่านมาคือแบบ character แบบมันไม่ใช่เราเลยอะไรเงี้ย ก็คือแบบเราวิเคราะห์มาว่าแบบเออตัวเนี้ยมันไม่ได้มองเพื่อนแบบด้วยระดับเดียวกันอะ up ขึ้นมาอีกเลเวล ไปหาหนังแล้วก็คุยกับพี่ป้องว่าแบบว่าเออมันจะเทียบเคียงกับตัวไหนได้บ้างอะไรเงี้ย ก็ปรับจูนกันไปเรื่อยๆว่าจนได้ตรงกลาง แล้วพอได้ตรงกลางที่ต้องทำแล้ว แล้วก็อ่ะเริ่มเลยหลังตรงนะ นั่งไขว่ห้างนะ การมองอะไรก็คือต้องฝึกทำให้ชินอะไรเงี้ยค่ะ manage เวลาดีๆ ว่าเวลาไหนเรียน เวลาไหนทำงาน ก็ตกลงเรื่องคิว เช่น จันทร์ถึงพฤหัสเราเรียน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีการบ้าน แล้วก็จะต้องทำให้เสร็จภายในจันทร์ถึงพฤหัสก็ต้องยึดเรื่องเรียนเป็นหลัก เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในวัยที่เรียน แต่การทำงานเราก็เลือกที่จะมาทำเราก็ต้องทำให้มันเต็มที่เหมือนกัน ก็ต้อง manage เวลาให้มันไม่ชนกัน น่าจะเข้ากับโรสก็คือมินนี่มากที่สุด มินนี่คือ friendly มาก ก็บอกว่าเออไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้สนิทกัน joy ๆคือมินนี่เขาก็สอนวิธีแบบการเข้าซีน การแสดงรวมถึงแบบชีวิตประจำวัน แต่บ่อยสุดคือแนะนำเรื่องของกินว่าแบบร้านไหนเด็ดร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นค่ะ บูค่ะ ด้วยความที่ energy หนูกับบูอ่ะน่าจะใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าหนูอ่ะมี energy แล้วก็ชอบเล่นกีฬา แล้วบูมันก็เป็นคนลุยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าน่าจะสนิทกับคนนี้ได้มากที่สุด งั้นก็แล้วแต่นายละกัน แต่อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ ที่เลือกฝั่งผิด มันยากตรงที่ ทั้งสามคนมีแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง วิธีการกำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราจะเล่นซีนนี้ก็โชคดีที่ทั้งพี่ๆทั้งสามคนเลย คือมาคุยกับเราก่อนตลอดว่าเออซีนต่อไปอ่ะมันจะเป็น mood ประมาณนี้ motivation แบบนี้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะพี่ๆเขาก็เปิดใจที่รับฟังเราด้วยเหมือนกันค่ะ ที่อยากให้ทุกคนติดตามเป็นเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันสนุกจริงๆ มันพูดถึงแบบวัยรุ่นที่ผ่านระบบการศึกษาไทยออกมา มีทั้งมิตรภาพตัวตน การตามหาความฝัน เชื่อว่าทุกคนจะต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อยากให้ติดตามกัน ฝากติดตาม ViuOriginal นะคะ ซีรีส์เรื่อง GetRich เปิดโรงเรียนปล้น ดูได้ที่ Viu เท่านั้นนะคะ
GetRich เปิดโรงเรียนปล้น ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มดูได้ที่วิวเท่านั้น เริ่มตอนแรก ห้า กรกฎาคมนี้